สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เร่งเตรียมแก้ไขสถานการณ์น้ำค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียน ร่วมในการประชุม โดยการประชุมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าโครงการต่างๆ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของประชาชน เพื่อให้การทำงานเกิดคุณภาพ มีประสิทธิภาพ มีความรวดเร็ว รวมทั้งการมอบหมายงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำว่า ได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ตำบลพรหมมาศที่เคยถูกน้ำท่วมอย่างหนัก ปีพ.ศ. 2554 ล่าสุดได้ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา มีระดับสูงไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ริมตลิ่งทั้งสองฝั่ง ฝั่งตะวันออกที่คันคลองชัยนาทอยุธยาคลองมหาราช มีแนวขนานลำน้ำเจ้าพระยายาว 120 กิโลเมตร มีน้ำไหลปะทะและล้นข้ามคันคลอง หากคันคลองทานไม่ไหว น้ำอาจไหลเข้าสู่อำเภอท่าวุ้ง อำเภอบ้านหมี่โดยมีแนวขนานลำน้ำเจ้าพระยายาว 120 กิโลเมตร มีน้ำไหลปะทะและล้นข้ามคันคลอง หากคันคลองทานไม่ไหว น้ำอาจไหลเข้าสู่แม่น้ำบางขาม อำเภอท่าวุ้ง ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด หากไม่มีฝนตกหนักลงมาเพิ่มเติม ระดับน้ำของแม่น้ำบางขามจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ อาจสูงกว่าตลิ่งประมาณ 30-40 เซนติเมตร ก็จะเข้าสู่ทุ่งท่าวุ้ง อาจไหลท่วมแม่น้ำลพบุรี ในขณะนี้ก็ได้มีการควบคุมระดับน้ำไม่ให้ล้นตลิ่ง ซึ่งประชาชนต้องติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ป้องกันน้ำท่วม ประชาชนที่อาศัยริมตลิ่งแม่น้ำลพบุรี ต้องเฝ้าระวังเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง เพื่อรองรับสถานการณ์น้ำที่อาจจะท่วมล้นตลิ่ง ในส่วนพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรีนั้น ได้มีการเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอย่างเต็มความสามารถ ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดพื้นที่เสี่ยง และติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำตลอดเวลา พื้นที่น้ำท่วมขัง หน้ามทบที่ 13 ชุมชนศรีดา บริเวณหมู่บ้านสรานรม พื้นที่ใกล้เคียงเพื่อระบายน้ำตลอดเวลา พร้อมได้เตรียมกระสอบทรายอุปกรณ์การช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลา ด้านสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานผลการดำเนินการประจำปี 2564 โดยมีรายรับ 14,973,601.96 บาท มีรายจ่าย 4,019,989.80 บาท มีกำไรสุทธิ 10,953,612.10 บาท ส่วนการเตรียมการจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2565 ที่บริเวณวงเวียนสระแก้ว หรือวงเวียนศรีสุริโยไทย ปีนี้จัดงานเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ก็จะเน้นการแต่งกายย้อนยุคแบบงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แบบชุดไทยย้อนยุคอดีตสมัยต่างๆ จะมีการแถลงข่าวในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 กิจกรรมการจัดงานก็เป็นนิทรรศการของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงลิเก มวย ตะกร้อ รำวงย้อนยุค และมหรสพ การประกวดกระทงใหญ่ กระทงประดิษฐ์ ส่วนขบวนแห่ได้เชิญสถานศึกษา โรงเรียนและหน่วยงานราชการ ร่วมขบวนแห่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าของม้าออกตามหาม้าของตนเองวุ่น หลังจากคืนที่ผ่านมาฝนตกฟ้าคะนองช่วงกลางดึก จนชาวบ้านพบว่าตายคาท่อน้ำทิ้ง ริมถนนคันคลองลพบุรีบ้านแพรก ต้องใช้รถยกซากม้าขึ้นมาค่ะ ในขณะที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เดินทางไปแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขัง ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีว่า มีนายทองทรัพย์สุรโชติอายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 162/4 ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี เพื่อขอการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ และรถยกมาช่วยยกซากม้า ที่ตกอยู่ในท่อน้ำริมถนนคันคลองชลประทานสายลพบุรีบ้านแพรก หลังโรงแรมฮอลิเดย์ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้เดินทางไปจุดที่ได้รับแจ้งเหตุ พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมรถยกไปดำเนินการนำซากของม้าขึ้นมาจากท่อน้ำดังกล่าว โดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง จากการสอบถามเจ้าของม้าทราบว่าม้าตัวดังกล่าวเป็นม้าเพศผู้อายุ 3 ปีเศษ ได้ผูกไว้กับตอไม้บริเวณดังกล่าวเป็นประจำ แต่ในช่วงคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกฟ้าคะนอง อาจจะทำให้ม้าตื่นกับเสียงฟ้าร้อง จึงวิ่งหนี เชือกที่ผูกไว้ไม่สามารถต้านแรงม้าได้ แล้วอาจจะวิ่งไปตกท่อน้ำดังกล่าว จนในตอนเช้าตนออกมาจากบ้านตามหาเป็นเวลานาน และมาพบอีกทีว่าม้าของตนตกอยู่ในท่อน้ำเสียชีวิตแล้ว ทั้งนี้คาดว่าม้าคงจะพยายามดิ้นจะขึ้นจากท่อน้ำที่คับแคบสุดชีวิตเป็นเวลานานจนขาดใจตาย กว่าที่ตนจะมาพบ เนื่องจากคืนที่ผ่านมามีฝนตกฟ้าร้องทำให้ไม่ได้ยินเสียงม้าที่พยายามจะเอาชีวิตรอดค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ